สวัสดีครับ ช่องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ ก็อย่างที่สัญญานะครับ จะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้น เพราะว่าตั้งสัจจะกับตัวเองแล้วว่าตั้งแต่กุมภาพันธ์ ก็จะเริ่ม ทำคอนเทนต์ต่างๆ อย่างที่ตั้งใจไว้ ให้สม่ำเสมอมากขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้ต้องอัปเดตว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ ขยับมาทำงาน ในส่วนของบุญช่วยอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ บุญช่วยก็คือ เป็น เพจ เรียกว่าให้บริการการทำบุญสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้ไปทำในวัดต่างๆที่ผม จัดเตรียมและคิดให้ในแต่ละเดือนนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ คนที่ไม่มีเวลาทำบุญ คนที่ไม่มีเวลา คิดหา ภัตตาหาร ไม่มีเวลาจัดหาสังฆทาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมก็ คิดจัดเตรียมทุกอย่างนะครับ ก็ใช้พื้นฐานของ สิ่งที่มี ตั้งแต่การทำงานตลอดมานะครับ ในเรื่องของอาหาร ในเรื่องของงานครีเอทีฟต่างๆ ก็ คิดว่าถ้าใคร กำลังมองหา คนที่ไปทำบุญให้ในสถานการณ์ที่โลกมันเปลี่ยนไปแบบนี้เนาะ โอกาสของการไปวัดอาจจะน้อยลง กลัวโรคหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ลอง เข้าไปที่เพจบุญช่วย หรือสแกนไปที่ ไลน์ แอดบุญช่วยที่ผมจะขึ้นไว้ ให้ในคลิปนะครับ ก็ถือเป็นทั้ง การบริการที่ผมมอบให้ และก็ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปหรืออยากให้กำลังใจ ก็สามารถสนับสนุนโดยการที่ไปร่วมบุญกันได้แหละครับ คุณเองก็ได้ทำบุญ ผมเองก็ได้ทำงานและได้ทำบุญด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องบอกว่า น่าสนใจ เพราะเป็นหนึ่งในคำถามที่ผม ได้รับมา จาก ใน inbox ของเพจห้องพระนะครับ ก็เรื่องของเรื่องก็ มีคำถาม จากทางบ้านถามว่าเนี่ยนะครับ ขออนุญาต อ่านใน แท็บเล็ตนะครับ มีเรื่องจะถามว่า พอดีผมสวด พระมหาจักรพรรดิ ก่อนนอน มาเป็นเวลาสองปีแล้ว สวดแล้วรู้สึกดี จะหยุดสวดเพราะแม่ได้บอกว่า จะหยุดสวดนะครับ ดีนะครับ แต่อยู่ดีแม่บอกว่า คาถาดีนะ แต่บางคนแพ้ ถ้าเราไม่แพ้เอง คนรอบข้าง ญาติพี่น้องก็จะแพ้ ในวงเล็บ ผมไม่รู้ว่าแม่ไปฟัง ใครมาศึกษามาจากไหน ให้ผมหยุดสวดยิ่งไปกว่านั้นผมยิ่งรู้สึกผิดคือ เขาได้พูดว่าที่ผ่านมาเห็นไหม ตาก็เสียชีวิตในวงเล็บตาเป็นไตระยะที่ห้านะครับ และเมื่ออาทิตย์ที่แล้วลูกพี่ลูกน้อง ก็แขนขาด เกิดจากอุบัติเหตุ ที่ทำงาน เหมือนผมเป็นเหตุให้เกิดเรื่องพวกนี้เลย รู้สึกผิดนะครับ และถ้าผมสวดต่อ ผมจะรู้สึกเหมือนผมไม่ฟังแม่ ดื้อไปกับเขา มันรู้สึกไม่ดีเลยครับ ที่เขาบอก แล้วผมก็ดื้อไปกับเขา ดังนั้น ผมอยากรู้ว่า บทสวดพระมหาจักรพรรดิสวดแล้วมีโทษขนาดนี้เลยเหรอครับ <coughs> ก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ ผม รับฟังเรื่องราวที่ จำพวกคล้ายๆแบบนี้ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า เหตุผลหนึ่งที่ผมหยุดทำคลิป หรือหยุดทำคอนเทนต์ไป ระยะหนึ่งหากไม่นับเรื่องของ งานที่มันยุ่งแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของผมเนี่ยนะครับเหตุผลหนึ่งคือ ผมเนี่ย รู้สึกว่าต้องทบทวนกับการทำคอนเทนต์ต่างๆรู้สึกว่าต้องให้ความระมัดระวังกับการทำ คลิปต่างๆอย่างที่ผมเคยทำ เพราะ จากคำถามนี้ผม หรือคุณก็จะได้เห็นแล้วว่าการที่ เราทำคอนเทนต์การที่เราเผยแพร่เนื้อหาสาระที่เราคิดว่ามันดี มันมีผลกระทบมาก กับคนรับฟังหรือคนที่ติดตาม ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี มันมีผล ดังนั้น หากเราพูดหรือบอกแนวทางที่มันไม่ถูกต้อง แน่นอนว่าเราพาคนไปผิดทาง เราพาคนไป สู่ความลำบากความเดือดร้อนได้ อย่างเรื่องนี้ครับ จะเห็นได้ว่า เราสันนิษฐานได้ว่าคุณแม่ของ น้องที่มาถามเนี่ยครับคงได้รับ สารอะไรบางอย่าง เกี่ยวข้องกับการ บอกว่าบทสวดจักรพรรดิเป็นบทสวดที่แรง บทสวดที่ดีแต่แรงและสร้างผลกระทบ หากคนที่ติดตามช่องห้องพระมาจะรู้ว่าผมเคยมีพูดถึง ประเด็นที่ว่า มันมีรายการ ทาง YouTube รายการหนึ่ง ไปพูดในเชิงว่า บทสวดจักรพรรดิบารมีไม่ถึงสวดไม่ได้ จะทำให้ผี มาก่อกวนจนชีวิต ยุ่งเหยิงจะทำให้ชีวิตเกิดปัญหาต่างๆเพราะ คาถา สูงมากบารมีไม่ถึงสวดไม่ได้ซึ่งผมเคยตอบไปแล้วสามารถไปย้อนฟังได้ เรื่องนี้คล้ายคลึงกันมากครับ แต่ลักษณะของประเด็นคือจะบอกว่าคาถาดีแต่คาถาเนี้ย สวดแล้วมันจะทำให้คนรอบข้างแพ้เหมือนอาการป่วยว่างั้นเถอะแพ้ อาการแพ้ต่างๆอะไรก็แล้วแต่ ผมเนี่ยนะครับ อยากทำความเข้าใจในคลิปนี้ว่า หนึ่งเลย ในเรื่องนี้และเรื่อง บทสวดนี้บารมีไม่ถึงสวดไม่ได้นะครับผมอยากสรุปรวมอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนว่า บทสวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะรับรู้รับทราบบทสวดจักรพรรดิในแง่มุมไหนมาไม่ว่าจะรับรู้ว่า มันคือคาถาบูชาพระที่หลวงปู่ท่านมอบให้ไปบูชาพระ หรือเป็นคาถาพระมหาจักรพรรดิและเป็นศาสตร์การปฏิบัติแบบที่หลวงตา ท่านแนะนำและให้ปฏิบัติและคนปฏิบัติมาแล้วก็ดีมากๆเนี่ยนะครับ หรือคุณจะไปรับรู้มาจากอินเทอร์เน็ตเพราะว่ามีคนแชร์ว่าสวดแล้วชีวิตจะพลิกอะไรก็แล้วแต่ บทสวดจักรพรรดิก็เป็นบทสวด ที่ มีเนื้อหาใจความ เล่าเรื่องและสรรเสริญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณของพระพุทธเจ้า บอกเรื่องราวและบอก แก่น ของพระพุทธศาสนาอยู่ในนั้น นั่นคือเรื่องของไตรสรณคม คือสิ่งที่เราควรยึดถือคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คือแก่นของพระพุทธพระ พระพุทธเจ้าสอนไว้ในเรื่องของการที่หนทางสู่การดับทุกข์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ หากคุณเข้าใจแบบนี้คุณจะรู้ว่า ก็บทสวดจักรพรรดิก็เหมือนกัน กับบทสวดอื่นๆเพียงแค่ครูบาอาจารย์ท่าน ผู้ที่แต่งขึ้นเนี่ยนะครับ ท่านบรรจุ หรืออธิษฐานจิตพลังงานดีๆไว้ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของ กระแสของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ กระแสของพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปนั่นคือพระศรีอริยเมตไตร พลังงานของ สิ่งดีงามทั้งหมดในพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็น พระพุทธเจ้าพระจำพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า พลังงานของพระโพธิสัตว์พลังงานของพระปัจเจกพลังงานของพระอรหันต์พลังงานของ พระสารีริกธาตุพระธาตุต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ หากพิจารณาให้ลึกแล้ว มันก็คือเรื่องของพระพุทธเจ้าซึ่งแล้วถ้าเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้ามองทะลุไปอีกก็คือเรื่องของพระพุทธเจ้าคือ เรื่องของการทำความดีละความชั่วและทำจิตใจให้บริสุทธิ์เรื่องของการที่ทำกรรมดีละกรรมชั่วมันทำกรรมดีซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันมีเรื่อง ที่เป็นแก่นสำคัญอยู่ในนั้นมากมายหากคุณ พิจารณาสวดแล้วเห็น คุณเห็นว่า และเมื่อ ใจความสำคัญ คือแก่นของคำสอนของพระพุทธเจ้า บทสวดนี้ มันจะเป็นบทสวดที่พิสดาร พันลึกอะไรครับมันก็คือ บทสวดที่มีพุทธคุณดีๆเท่านั้นเองนะครับ <coughs> ลำดับถัดไปที่ต้องมาทำความเข้าใจคือ คุณหรือสรรพคุณ หรือพุทธคุณของบทสวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับแบ่งเป็นสองส่วนสำคัญซึ่ง อยากให้ทบทวนกันอีกครั้งว่าคุณของ บทสวดจักรพรรดิในส่วนแรกก็คือต้องบอกว่า บทสวดที่ครูบาอาจารย์ที่หลวงปู่ดู ท่าน ประสิทธิแต่งขึ้นรวมถึงผูก คาถาขึ้นมาเนี่ยครับ คำภาวนาเนี่ยนะครับ มันเป็นคำภาวนาที่ ให้เราเนี่ยครับสามารถนำไป ภาวนาเพื่อเจริญสติ เจริญสติให้ สติสัมปชัญญะทำให้ ใจของเราเนี่ยนะครับยกระดับขึ้นมามีความ สุขสงบร่มเย็นกำลังใจดีขึ้นและสิ่งเหล่านี้เมื่อควบคู่ไปกับการปฏิบัติตน ปฏิบัติตัวเราเปลี่ยนความคิดเราปฏิบัติธรรมควบคู่กับการถือศีล หรือรักษาศีลอันเป็นความปกติแน่นอนว่า คำภาวนานี้ย่อมก่อเกิดสิ่งดีๆในส่วนแรกคือ คุณของคำภาวนานี้ ทีนี้ส่วนที่สองคือ ในเมื่อครูบาอาจารย์ท่าน ต้องบอกว่าเปรียบเทียบกับการโปรแกรมคาถานี้ขึ้นมา ใช้ในการแผ่บุญ โดยเฉพาะ ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าหลวงตาม้าท่าน สอนและเมตตาบอกให้ทุกคนนำเอาไปใช้ในเทคนิคของการแผ่บุญให้กับภพภูมิต่างๆเมื่อ เรานำเอาบทสวด นี้ไปใช้ในการเจริญสติ นำไปภาวนาและนำไปแผ่บุญ แน่นอนว่า คุณของส่วนที่สองนี้ยิ่งเป็นความสำคัญ ในการที่ เป็นเหตุผลว่าทำไมบทสวดนี้ คนถึงนำไปปฏิบัติแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ดีกับตัวเอง ทำไมการแผ่บุญให้กับภพภูมิต่างๆหรือการสร้างประโยชน์ให้กับภพภูมิต่างๆมันเป็นผลที่ดีกับตัวเองก็ลองให้จินตนาการแล้วไปคิดต่อเองว่า เหมือนกับเราเนี่ยนะครับ มัน เอ่อเอาข้าวเอาของไปให้กับ ผู้มีพระคุณหรือ ให้กับผู้ยากไร้หรือใครก็ตาม ในลำดับขั้นต่างๆหรือมีความสำคัญต่างๆนะครับ คนที่มีบารมีมากๆเรา เอาของไป ให้เขา เขาเมตตาไหมอันนี้ก็ต้องไปคิดต่อแล้วเมตตาแล้วเขา จะสงเคราะห์อะไรเราเอาให้ของไปให้กับคนที่ลำบาก คนที่ ไม่เคยได้เลยแต่สุดท้ายเขาได้ ก็ต้องไปคิดต่อว่าถ้าเขาได้แล้ว เขาจะเห็นคุณค่าของเราไหมและเขาจะทำอะไรต่อ หรือเราให้คนที่มี <coughs> บารมีมากๆคนที่ มี บุญมีอำนาจมีพลัง ในการบริหารจัดการ อะไรบางอย่างมากๆเมื่อเขาได้ไปแล้วในเรื่องหนึ่งเรื่องใด เช่น เขามีอำนาจในการที่ จะให้โชคให้ลาภ ก็ต้องไปคิดต่อว่าถ้าเขาได้ไป แล้วเขาจะทำยังไงกับเราต่อ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นคุณที่ <coughs> ขออภัยครับอธิบายเหตุผลว่าทำไมบทสวดจักรพรรดิจึงเป็นบทสวดที่ มีแต่เรื่องดีๆ และก็ไม่ได้มีอะไรผิดแผกแตกต่าง พิสดารไปเลยทีนี้เมื่อกลับไปที่คำถามว่าหุยแล้ว คนที่ไม่ได้สวดจะแพ้ไหม ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า ย้อนไปคำแรกที่ผมบอกว่าเมื่อบทสวดจักรพรรดิเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า มนุษย์แต่ละคนก็มีกรรมเป็นแดนเกิดกรรมใครก็กรรมมันแล้ว เราสวดแล้วมันจะไปส่งผล ที่ ผลร้ายกับคนอื่นได้อย่างไรในเมื่อ ถ้าคนทำเป็นจะรู้ว่าเราจะแผ่บุญกุศลให้กับภพภูมิต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ คนที่เรารักอยู่แล้วคนในครอบครัวอยู่แล้วดังนั้นมันก็มีแต่เรื่องดีๆเราก็แผ่แต่พลังงานดีๆ ครอบให้กับ ครอบ วิมานหรือครอบพลังงานดีๆให้กับ ครอบครัวเราอยู่แล้วดังนั้นมันก็มีแต่เรื่องดีๆ ทีนี้ผมก็อยากจะบอกว่าในเมื่อปัญหามันคือ คุณแม่รู้สึกไม่สบายใจนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้มันง่ายมากในการจัดการก็คือ หากเรา ตั้งใจดีเจตนาดีและการปฏิบัติทั้งหมดมันเป็นเรื่องดี เราก็แค่ปรับโดยการที่ สวดเงียบๆคนเดียวปฏิบัติโดยที่ไม่ต้องบอกใคร การที่เราปฏิบัติโดย มีความตั้งอกตั้งใจและทำต่อไปและเจตนาเจตนาสำคัญที่สุดเจตนาก็เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลและให้คุณพ่อคุณแม่ให้กับผู้ที่เรารักผู้มีพระคุณ สิ่งเหล่านี้ย่อมได้กับเขา อย่างแน่นอน ให้คิดอย่างนี้ครับว่าการปฏิบัติไม่จำเป็นให้ใครรู้ก็ได้ครับ ต่อให้ไม่มีใครรู้ ครูบาอาจารย์ท่านรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เทวดาท่านรู้ และสิ่งที่เราทำมันไม่เคยสูญเปล่า บุญที่เราทำมันไม่เคยทรยศเรา การปฏิบัติดี แน่นอนเราทำดีย่อมเกิดสิ่งดีแน่ ก็แค่อดทนไว้ ดังนั้น เรื่องของการสวดแล้วแพ้ ก็ลองมาทบทวนนะครับผม ผมให้เป็นไอเดียอย่างนี้แล้วลองไปคิดต่อว่ามันมันแพ้จริงไหม แล้วคนไม่มีบารมีสวดได้ไหม ในเมื่อคนก็ทำกัน แล้วคนเจอเรื่องดีๆมากมายขนาดนี้ เนาะฝาก เอาไว้ให้คิด แล้วก็ ฝากไว้คิดอีกเรื่องหนึ่งคือว่า ลองพิจารณากันดูครับว่า เรื่องนี้มันมีตัวอย่าง อย่างหนึ่ง ของการที่ เผยแพร่ ความรู้เผยแพร่ธรรมะ ต้องเช็คให้ดีว่ามันเป็นเรื่องถูกต้องเป็นเรื่องจริงไหมมันจะกลายเป็นเราไปกลัดกระดุมผิดให้กับใครหรือเปล่าแล้วก็กลายเป็นว่าคนก็เสียโอกาสในการปฏิบัติดีไป ในเรื่อง ที่ควรจะเป็นเรื่องดี ครับก็เนื้อหาสาระวันนี้ก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ อีกครั้งหนึ่งคนที่ไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญ ไม่มีเวลาไปทำบุญ หรืออยากจะทำบุญโดยฝากฝังให้ผมเป็นคนไปจัดการให้ก็เข้าไปที่ลิงก์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ